วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีครับ วันนี้ลุงนำเสนอการตรวจซ่อมเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ของสยามนีออนไลน์หรือ SL เป็นยี่ห้อเก่าแก่นะครับเนี่ยนะยี่ห้อเก่าแก่ สยามนีออนไลน์ นะครับโอเค ชาร์จได้ตั้งแต่กี่โวลต์เนาะตั้งแต่ 6 9 12 15 18 21 24 27 และ 30 โวลต์ แต่ใช้จริงๆก็ได้ประมาณ 24 โวลต์นะอย่าไปใช้เกินมากกว่านี้ <laughs> ส่วนกระแสเนี่ยแอมป์ที่ว่าเคลมเอาไว้ได้ 30 แอมป์เนี่ย 0 ถึง 30 นะใช้ได้จริงๆก็ 25 แอมป์จะอยู่ใน safe zone ถ้าใช้ยันเกไปแล้วมันจะอาจจะมีผลนะ ใช้บ่อยๆเข้ามันก็จะมีผลทำให้ตัวนี้ ตัว power diode ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเรียงกระแสสลับจากหม้อแปลงให้เป็นกระแสตรงเนี่ย มันชำรุด ตัวนี้เป็นไดโอดขนาดดั้งเดิมของมันเลยมาติดมากับเครื่องเนี่ย 30 แอมป์ ลุงก็เปลี่ยนออกแล้วนะครับแล้วก็เอา 50 แอมป์ไปใส่แทน เพราะว่าราคา 30 แอมป์กับ 50 แอมป์มันต่างกัน 20 บาท ตัวละ 30 บาทกับตัวละ 50 บาท ก็เอา 50 บาทสบายใจกว่าขี้เกียจรื้อบ่อยๆ นะครับส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์พิเศษสำหรับคนแก่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์พิเศษมากคือน้ำมะขามป้อม นะครับ สำหรับคนแก่เวลาจะพูดจะออกคลิปวิดีโอเนี่ยให้จิบนิดหน่อย เสียงมันจะไม่แหบไม่แห้งไม่แหบผ้าสั่นเครือ เหมือนคนใกล้ตาย <laughs> ทำนองนี้นะน้ำมะขามป้อม อันนี้ก็อภินันทนาการจากป้าเขาเอามาให้ลุงเขากลัวลุงจะเสียงแหบ โอเคเปลี่ยนแล้วนะ ทดลองใช้งานขณะนี้นะครับเอาไปใช้แบตเตอรี่ มันแบตเตอรี่มันเต็มนะไฟมันก็ไม่ขึ้นมันขึ้นอยู่ประมาณ3แอมป์4แอมป์ประมาณนี้นะขึ้นอยู่ประมาณนี้คือไฟมันเต็มนะครับ ก็เอาไว้ให้ดูนั่นแหละที่จริงไม่ต้องชาร์จก็ได้เพราะไฟเต็มแล้วนะแต่ว่าลุงก็ทำให้ดูจะอัดคลิป ส่วนแบตเตอรี่ IFB อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ติดรถยนต์ ของท่านผู้มีจิตเมตตาคุณจุฑามาศเนี่ย ท่านได้เสียสละทรัพย์สินอันเป็นที่รักยิ่งของท่านเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ ซึ่งกำลังสตาร์ทมันไม่มีกำลังแล้วนะครับกำลังมันอ่อน นัยยะว่า CCA มันตกลงมาเยอะ แรงสตาร์ทไม่มีท่านก็เลยเปลี่ยนทิ้งตามคำแนะนำของ อู่รถยนต์ที่ไปดูแลรถของท่านอยู่ ลุงก็เลยได้แบตเตอรี่ตัวนี้มานะครับท่านมาบริจาคให้ลุงเอาไม่ทำโปรเจกต์สารพัดอย่างตามภาษาคนแก่ คนแก่อะไร คนแก่ที่เป็นโรค เสื่องซึม <laughs> ถ้าหากว่าไม่มีงานทำแล้วมันจะมีอาการจิตตก เสื่องซึมเหงาหงอย อะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะได้มีงานทำแก้กลุ่ม แก้ ฟุ้งซ่านได้เป็นอย่างดีนะครับ อาการอย่างนั้นนะ คนแก่นะ ใครไม่เคยแก่ก็ไม่รู้หรอก <laughs> โอเค ลุงกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไปทำอะไรดีเนี่ยตัวเนี้ยนะ ตอนนี้อัดไฟเต็มแล้วนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น อะไรนะ maintenance free ไม่ต้องดูแลรักษาแต่ไม่จริงนะ ไม่จริงหรอก ถ้าหากว่าตัวช่อง indicator เนี่ย ของอิเล็กโทรไลต์นะมันอิเล็กโทรไลต์มันต่ำลงเนี่ย มันจะเป็นสีขาวๆ นะครับ ให้เติมน้ำกลั่นได้นะเนี่ย ถอดลอกกระดาษนี้ออกข้างบนเนี่ยลอกกระดาษออก จะเห็นฝาคล้ายๆอย่างเนี้ย แล้วก็เอาขันฝานี้ออกแล้วเอาน้ำกลั่นเนี่ยเติมลงไป หรือจะวัดถอพอของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ก่อนก็ได้นะ ถ้าหากว่ามันไม่ได้ 1.126 เนี่ย ก็เอา น้ำกรดเติมลงไปเพิ่ม ปรับให้มันได้ 1.126 ก็ได้นะ โอเค ลุงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนแก่อย่างลุงทุกท่านที่ได้เข้ามาแวะเวียนมาดู นะครับ แล้วก็ได้หาวิธีการฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้ตามสมควรนะ โอเค เล็กๆน้อยๆสำหรับการซ่อม แบตเตอรี่ charger นะครับ ถ้ามัน ลึกลับซับซ้อนมากกว่านี้ลุงก็ทำไม่เป็นนะ แต่ว่าตัวนี้มันรื้อออกมาดูแล้วมันเป็นระบบ conventional type คือ มันเป็นระบบหม้อแปลงอะนะ มันไม่ใช่ระบบ switching power supply หรือใช้ระบบ MOSFET นะ มันใช้หม้อแปลง แปลงจากกระแสสลับให้เป็นกระแสสลับโวลต์ต่ำ แล้วมาผ่านตัว นี้นะตัวไดโอดเนี่ย แปลงจากกระแสสลับโวลต์ต่ำให้เป็นกระแสตรงโวลต์ต่ำ โวลต์ต่ำตั้งแต่ไหนตั้งแต่ 6 โวลต์นะครับ step ขึ้นไปทีละ 3 ทีละ 3 ทีละ 3 จนถึง20 27 โวลต์หรือ 30 โวลต์นะ มันมีขดลวดเป็น tap ออกมา แล้วก็จะมี selector switch อยู่ตรงนี้ tap ได้นะครับและส่วนกระแสก็เช่นเดียวกันนะครับ tap กระแสให้ได้ เป็นระดับระดับของมันนะ ได้ 10 ระดับคือมี 10 เส้น กระแสก็จะเพิ่มขึ้นตามตัวเลขที่เราเพิ่มขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ ตัวอย่างสมมติอย่าลืมว่านี่มันชาร์จเต็มแล้วนะลุงจะเพิ่มกระแสให้ดู นะครับ มันก็ต้องชั่วคราวนะ เห็นไหมครับ ชั่วคราวอาจจะขึ้นมานิดหนึ่งนะ แต่ต้องเอาลงนะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเต็ม เดี๋ยวมันมีปัญหา เดี๋ยวสารละลายอิเล็กโทรไลต์ในแบตเตอรี่มันเดือด แล้วแบตเตอรี่ ตัว สารที่เป็น แผ่นธาตุนะแผ่นธาตุหรือ membrane มันจะชำรุดง่ายนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะ โอเค โอ้โหมันลงเลยนี่แหละ <laughs> โอเค โอเค โอเคกลับสภาพเดิม โอเค นะครับ สวัสดีครับ